วันนี้ครับอีกหนึ่งคันฮะส่งรถ All New Yaris 1.2 CVT รถใส่กล่องมาจากที่อื่นแล้วนะฮะคันนี้ ก็รวนๆแปลกๆนิดนึงเกียร์ก็ออกอาการไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อกี้ก็เลยเป็นรถบูทลงมาฮะตอนแรกจะบูทให้ 0.5 เต็มข้อ ก็เลยลดมาเหลือแค่ 0.2 0.3 พอฮะ เพราะว่าดูแล้ว น่าจะอายุไม่ยืนนะเกียร์ กล่องก็ใส่อะไรมานะคันนี้
กล่องใส่ได้ไปวาย
ใส่ได้ใบวายมาด้วยใส่ทำไม
standalone CVT ใส่ไม่มีประโยชน์เลยแล้ว
CVT นี่ใส่ตัวได้ใบวายนี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะ เพราะรถรุ่นนี้ลิ้นมันก็ไม่ได้บล็อกนะ ผมลองสักนิดนึงฮะวันนี้ฝนตกด้วย ตัวลมด้วย งั้นเรามาลองกันหน่อยฮะว่า Yaris 1,200 เครื่องเดิมเซ็ตโบเกียร์ CVT ฮะ บูทน้อยมาก จะวิ่งอย่างไรเอาเราลองดูหน่อยนะฮะ นั่นไง
นั่นไง
นั่นไง เกียร์กูอาการมาแล้ว อัตราเร่งตีนต้นเป็นไงบ้างครับจับเวลากันดูหน่อย วันนี้เราวิ่งทวนลมกันไปเลยฮะ สำหรับคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนเครื่องไม่อยากดัดแปลงก็ จัดกันได้ฮะ1,200 ออโต้ CVT ที่เขาทำว่าทำยังไงก็ไม่รุ่งนะฮะ ผมว่ามันก็วิ่งโอเคเลยนะ เมื่อกี้จับเวลาดูยัง0-100เท่าไหร่ มาไกลเลยฮะคันนี้มาจากกระบี่นู่นเนี่ย พอยัง พอแล้วนะ เรารับจบกันที่200ก็พอนะ Yaris Eco 1.2 CVT เครื่องเดิม เซ็ตโบนะแจ่ม AZC จัดให้นะครับกล่อง Datatec Standalone นะฮะ แล้วก็เจ้าของมีแถมตัวได้ใบวายมาด้วยหน่อยนึง อันนี้สำหรับเวลาที่ ยกมาลอยๆแล้วนะฮะ แล้วรู้สึกว่ารถมันต่อเกียร์ไม่ได้ฮะรุ่นนี้ให้เชนลงมาโลด ไปดีนะ กดเป็นมากดเป็นมานะ นี่ถ้าผมมาคนเดียววิ่งตามลมนี่ผมว่าทะลุ200กว่านะ ฝนก็ตกนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าอะไรผมก็ไม่ค่อยจะกล้ากดเท่าไหร่นะ ถนนแฉะๆด้วย เสียว เสียว ชื้นๆอ่ะ ตามนั้นครับส่งรถ ส่วนตัว WY ที่ใส่มาเนี่ยผมไม่ได้แกะออกให้นะเพราะผมไม่งั้นต้องรื้อสายไฟเยอะแยะเลย มีเวลาเจ้าของรถก็ไปแกะออกได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรฮะ โอเคตามนั้นแล้วก็เตรียมตัว เกียร์นะครับผมว่าคันนี้มาอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะ จะทำ step ต่อไปก็แจ้งหรือจะวาง 1,500 ก็บอก จุ่มปุ๋ยส่งรถครับ